ประจุบวกออก
ครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ
อ่า แล้วก็ในน้ำก็จะเหลือแต่ประจุ
เครื่องตัดนะครับ
อย่างเดียว เพราะถ้าเหลืออย่างใดอย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นตัดแบบไหนเนาะ
สิ่งมีชีวิตก็ตาย
ตัดแนว
ตัด auto
แค่นี้
ใช่ครับ auto ครับ
แค่นี้หลักการคือแค่นี้
เราไม่ต้องวัดความยาวไม่ต้องดึงเหล็กออก
อ๋อ
ออกใช่ครับ
มาเราแค่คีย์ข้อมูลปุ๊บเครื่องจะ feed ออกมาตัด
อ่า มันก็ตายโดยอัตโนมัติ
อ๋อก็ feed ตัดได้เลย
ให้ ใช่
นี่ตัดได้ใหญ่ขนาดไหนอะกี่มิลได้ไหม
ตัวนี้อยู่สามร้อยมิลครับสูงสุด
อ๋อ
ถ้ารุ่น auto ตัวนี้ของเราจะเล็กสุด
ใช่
อ๋อ จะเล็กสุด
ใช่ เอาน้ำวิ่งผ่านปุ๊บเจอบวกมันก็ดูดออกมา แล้วก็ช็อตทิ้งเลย
ใช้ PLC ควบคุม
ตัวนี้มีแบตเตอรี่9โวลต์
อ๋อ PLC ควบคุม
มี
แถมเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดครับ
อันนี้ของเราในไทยป่ะหรือว่านำเข้ามา
อันอันนี้เราผลิตเองเลยครับ
ฮะ
เครื่องเนี่ยครับ เราผลิต
ผลิตเองเหรอ ผลิตในไทยเนี่ยนะ
อันนี้จะวัดระยะด้วย linear scale
อ๋อ วัดระยะด้วย linear scale
ใช่
ปกติก็มี ball screw อยู่ นี่ linear scale อยู่ข้าง
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น linear scale
ๆ อ๋อ linear scale อยู่ข้าง
ใช้เป็นระบบเซ็นเซอร์วัดความยาว
นี่คือทำให้โรงงาน
ๆอ๋อ วัดระยะความยาวของกระบอกเข้ากับออก
ใช่
นี่ก็ติดต่อบริษัท ติดต่อน้องมาติดต่อตรงไหนนะ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมแม็กนำบัตรให้ครับ
มีปะ อ่าได้ได้อ่านะครับ อันนี้ก็ติดต่อเครื่องตัด เครื่องเลื่อยดีกว่าเขาเรียกเครื่องเลื่อยนะ
ครับ เครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อยเหล็ก
อ่ะติดต่อได้ที่นี่เลย ครับ ขอบคุณครับ